คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกไหมคะ พูดง่ายๆคืออยากจะเลิก อยากจะจบความสัมพันธ์ แต่เลิกยาก เลิกไม่ได้ โค้ชเอมเคยอยู่ในสถานการณ์นี้เช่นกันค่ะ เรารู้ว่าในความสัมพันธ์ของเราอะเป้าหมายมันไม่ตรงกันละ แล้วก็ความสัมพันธ์คือเราไม่มีความสุขที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบคนรักแล้ว ทีนี้เวลาที่จะตัดสินใจเลิก ก็กลัวเสียดายวันเวลาที่ผ่านมา เสียดายวันเวลาที่เคยใช้อยู่ร่วมกัน สอง กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวว่าเมื่อจากเขาไปแล้วอะชีวิตเราจะแย่มากกว่าเดิม ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ มันเข้าข่ายวิกฤตในชีวิตของคุณแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะว่าโค้ชเอมเนาะตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรู้สึกดี ทั้งที่ทั้งสองคนยังรักกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์ไม่สามารถเป็นไปได้แล้ว แล้วคนที่จะยุติความสัมพันธ์นี้ได้คือตัวคุณเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณรักตัวคุณมากพอ คุณจะไม่ยอมเสียใจแล้วเสียดายกับอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณได้รับในวันนี้ สิ่งนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์นี้คือ หนึ่ง ถามตัวเองว่าคุณอยากได้ชีวิตแบบไหน คุณอยากจะอยู่ในสถานการณ์นี้หรือเปล่า ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ ณ ตอนนี้มันแย่ขนาดนี้ แล้วในอนาคตคุณจะสามารถแบกรับสิ่งนี้ได้ไหม ถ้าคุณตอบไม่ได้ คุณต้องค่อยๆหาวิธี เอาตัวเองออกมา ยิ่งฝืน ยิ่งเจ็บ ยิ่งเจ็บ ยิ่งทุกข์ทรมานค่ะ เพราะว่า toxic ในความสัมพันธ์ มันไม่มีผลดีต่อทั้งสองฝ่ายแน่นอน ทีนี้นะคะ ถ้าคุณอยากรู้วิธีเยียวยาตัวเอง แล้วทำยังไงให้ความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณเนี่ย มันดีมากกว่าเดิม ทำให้เขาหรือคนคนนั้นที่คุณจะเจอในอนาคตเป็นคนที่แสนดี ทุ่มเทความรักให้กับคุณแค่คนเดียว คลั่งรักกับคุณแค่คนเดียว โค้ชเอมมีคอร์ส The Secret of Love ค่ะ ที่ตอนนี้เป็นหนังสือเสียงที่กำลังทำอยู่ แล้วตอนนี้นะคะ หนังสือเสียงนี้นะ เป็นหนังสือที่ดีมาก เนื่องจากมีลูกศิษย์ที่เรียนได้รับการโคชชิ่งนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ ทุกคนประสบความสำเร็จ happy ในเรื่องของความรัก แฟนเก่าที่เคยเลิกลากันไปก็กลับคืนมาหาเขาเหมือนเดิม จึงทำให้โค้ชชะเอมตัดสินใจทำเป็นหนังสือเสียง ถ้าคุณหรือท่านไหนสนใจนะคะ สามารถ inbox สอบถามเข้ามาหาโค้ชชะเอมได้เลยค่ะ